ได้แล้วเว้ย ต้องอย่างนี้สิวะ เดี๋ยววะ
ยายมี่ นี่แกคิดจะเจาะน้ำมันของฉันเพื่อไปขายเหรอ
เปล่านะคะคุณมิ้งไม่ใช่นะคะ คือ ฉันทำไปก็เพราะว่าอยากช่วยคุณมิ้งนะคะ
นี่ แกยังจะมาตีหน้าซื่ออะไรอีกฉันกับพี่มิงเห็นเต็มสองตาว่าแกกำลังจะเอาน้ำมันไปขาย
ฉันไม่ได้โกหกนะคะฉันทำไปก็เพราะว่าอยากช่วยคุณมิ้งไม่อยากให้คุณมิ้งขับรถแหกโค้งเพราะว่าโดนคุณพลอยตัดสายเบรกไงคะ
แกพูดอะไรพล่อยๆอ่ะฮะ ฉันจะไปทำแบบนั้นกับพี่มิงทำไม
ก็เพราะว่าคุณพลอยแอบคบชู้กับไอ้อาร์ม แล้วคุณพลอยก็วางแผนกับมัน อยากคุณมิ้ง แล้วก็เอาสมบัติไปอยู่ด้วยกันไงคะ
พลอย ปิดตาพี่ทำไมเหรอจ๊ะ
ก็หนูอยากเซอร์ไพรส์พี่ไงคะอาหารมื้อนี้หนูเป็นคนทำเองหมดเลยนะ
โอ้โห นี่พี่ไม่ได้กินกับข้าวฝีมือของพลอยมานานมากแล้วนะตื่นเต้นเต้น
หนูก็ทำให้เรานี่ไงคะ ทดสอบว่าฝีมือยังอร่อยอยู่หรือเปล่าพร้อมนะ1 2 3
โอ้โห น่ากินทั้งนั้นเลยพลอย
งั้นก็กินเยอะๆนะคะมาค่ะเดี๋ยวหนูจะป้อนเอานี้นะ เฮ้ย
เฮ้ย
นายเอมี่แกทำอะไรของแกเอมี่ ฉันอุตส่าห์ทำเกี๊ยวให้พี่มิงแกมาเททิ้งนี้ได้ไง
คุณพลอยทำไม่อร่อยหรอกค่ะ เดี๋ยวฉันไปทำมาให้ใหม่นะคะคุณมิ้ง
เอมี่ฉันจะเอาเลือดหัวแก
พลอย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  ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะ เอมี่มันก็ปั้มๆเป๋อๆแบบนี้แหละอย่าไปถือสาเลย
แต่หนูไม่ยอมนะคะพี่ต้องจัดการมันให้หนูอะ
ได้จ้าเดี๋ยวพี่จะจัดการแล้วกันนะ ว่าแต่ตอนเนี้ยพี่หิวมากแล้วอ่ะ ถ้าอย่างนั้นเอาอย่างนี้ พี่ว่า พี่พาพลอยไปกินร้านอาหารข้างนอกดีกว่าเพื่อพลอยคนสวยของพี่จะได้อารมณ์ดีขึ้นนะ
ก็ได้ค่ะ เรารีบไปกันเถอะค่ะขืนอยู่นานกว่านี้หนูได้เอาเลือดหัวมันออกจริงแน่
จ้ะไป ระวังนะ
แผนพังจนได้
คราวนี้แหละไม่หัวฟาดพื้นตายก็ให้มันรู้ไป พี่มิงขา ลงมาหาหนูหน่อยได้ไหมคะ
จ้าจ้ามาแล้วจ้า
Stop ค่ะคุณมิ้ง
มีอะไรเอมี่
คือเมื่อกี้หนูลงน้ำยาไว้นะคะมันลื่น
แกคิดจะทำอะไรมิ
ก็ถูพื้นไงคะหลีกไปค่ะคุณพลอยหลีกไป
แกนี่ไม่รอบคอบเลยนะ ก็เห็นอยู่ว่าฉันกับพี่มิงอยู่บ้าน นี่ถ้าพี่มิงเขาหัวฟาดพื้นขึ้นมาจะทำยังไงฮะ
ค่ะ ขอโทษนะคะต่อไปฉันจะไม่ทำแล้วค่ะขอโทษค่ะ
เออพลอย เมื่อตะกี้ที่เรียกพี่มีอะไรเหรอ
อ๋อ หนูว่าจะชวนพี่มิงไปดูหนังอะค่ะพอดีว่ามันมีหนังเข้าใหม่ นี่ฉันก็ทำทุกวิธีแล้วนะ คิดแผนไม่ออกแล้วเนี่ย
พลอย พี่ว่าแผนเราเนี่ย โดนอีนางเอมมี่ขัดตลอดเลย พลอยว่ามันน่าสงสัยไหม
อีนางเอมมี่มันโง่จะตาย วันๆมันก็ทำแต่งานบ้านแล้วก็หมกอยู่แต่ในครัว มันจะไปรู้เรื่องอะไร
แต่พี่ว่ามันน่าสงสัยจริงๆนะพลอยถ้ามันรู้ว่าพลอยกับพี่ เรากำลังทำ
ถ้ามันรู้อ่ะฉันจะไม่ปล่อยมันไว้แน่ พี่มิงมาไปหลบเร็ว
หลบไหนเล่า
หลังโซฟาหลังโซฟาเร็วเร็วสิ
กลับมาแล้วจ้า พลอย ทำอะไรอยู่อ่ะ
อ๋อ หาตุ้มหูค่ะ ตุ้มหูมันน่าจะหล่นอยู่แถวเนี้ยค่ะ
เอาเหรอ งั้นให้พี่ช่วยหาไหม
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวหนูบอกให้อีนางเอมมี่มันหาให้ก็ได้ค่ะ
เอางั้นก็ได้จ้ะ เออพลอยพรุ่งนี้ลูกค้าจะมาเช่ารถบรรทุกของพี่พลอยอยากไปด้วยไหม
รถบรรทุก
พลอย พลอย
ค่ะ
ฟังพี่อยู่หรือเปล่า
ฟังค่ะฟัง พอดีว่าพรุ่งนี้หนูมีนัดทำเล็บแล้วอะค่ะ พี่ไปคนเดียวได้ไหมคะ
อ๋องั้นก็ได้จ้ะพี่แค่ลองชวนน่ะกลัวว่าพลอยอยู่บ้านจะเหงา
หนูไม่เหงาหรอกค่ะหนูก็หานู่นหานี่ทำไปเรื่อยละค่ะ หนูเข้าใจนะคะว่าพี่มิงอะทำงานหนักก็เพื่อนหนู
จ้างั้นพี่จะทำงานต่อนะ
ค่ะ ออกมาแล้ว
เกือบไปแล้วไหมล่ะ
พี่ได้ยินไหม ว่าพี่มิงบอกว่า เขาจะใช้รถบรรทุกอะ
ได้ยินสิจ๊ะ คราวนี้ ก็ถึงเวลาของเราสักที
ถ้าพี่คิดตรงกับฉันเนี่ย มันก็ดีนะสิ ทำให้มันเกิดอุบัติเหตุ เรื่องจะได้ไม่ต้องสาวมาถึงเรา
ถ้าครั้งเนี้ยเราทำสำเร็จ รับรองว่า เราจะสบายไปทั้งชาติเลยอะ
แน่นอนสิ แล้วทุกอย่างเนี่ย ก็จะตกเป็นของฉัน <laughs> แล้วเราสองคนก็จะได้ไม่ต้องหลบๆซ่อนๆกันอีก
ใช่เลยจ้ะน้องพลอยของพี่
ไอ้พวกชั่ว ฉันไม่มีทางให้พวกแกทำแบบนี้กับเจ้านายฉันได้
อย่าเสียงดังไปล่ะเดี๋ยวคนแถวนี้มาเห็นอะเราสองคนจะซวยเอา
เฮ้ย นั่นมันคุณพลอยกับไอ้อาร์มนี่ มาทำอะไรลับๆล่อๆวะ
ว่าแต่ น้องพลอยแน่ใจใช่ไหมว่าไอ้มิ้งไม่อยู่
แน่ใจสิรีบๆลงมือได้แล้ว
จ้ะ ใส่เบรกไหนวะ เสร็จกูละ <laughs> มาจ้ะ
ชั่วจริงๆเลย ทำไมทำกันได้ขนาดนี้เนี่ย
พลอย นี่พลอยกล้าทำเรื่องแบบนี้กับพี่ได้ไงอ่ะ
หนูไม่ได้ทำนะคะ เอมมี่มันไม่ใช่มีหลักฐานสักหน่อย มันก็แค่ พูดปั้นน้ำเป็นตัวเพื่อที่จะใส่ร้ายหนูอะพี่มิง พี่มิงก็รู้นี่คะว่าหนูไม่มีวันทำแบบนั้นกับพี่มิงแน่นอน
คุณนั่นแหละที่โกหก หลักฐานนะฉันมีครบเลย ผลตรวจจากน้ำซุปต้มเกี๊ยวที่คุณพลอยทำ ปรากฏว่ามันมีสารหนูอยู่ข้างในด้วย แล้วก็นี่คลิปตอนที่ไออาร์มมันตัดสายเบรก
พี่มิงคะ หนูไม่ได้ทำนะคะ คือ ไอ้อาร์มค่ะ ไอ้อาร์มมันบังคับให้หนูทำมันบอกว่าถ้าหนูไม่ทำเนี่ยมันจะฆ่าหนูค่ะพี่มิงพี่มิงต้องเชื่อหนูนะคะ
อีพลอย นี่มึงโทษกูแบบนี้วะฮะ
ไอ้อาร์มหุบปากไปเลยนะ
มึงนั่นแหละที่เป็นคนสั่งกู ถ้าไอ้มิ้งมันตายอ่ะมึงไม่ได้สมบัติมัน แล้วทีเนี้ย มึงจะเอาสมบัติมาแบ่งกูไม่ใช่เหรอ เราจะได้บอกทุกคนได้ไงว่ามึงกับกูอ่ะเป็นผัวเมียกัน
พลอย นี่พลอยวางแผนจะฆ่าพี่ไม่พอ ยังจะฮุบสมบัติแล้วหลอกให้พี่รักอีกเหรอ พลอยเห็นพี่เป็นตัวอะไรอ่ะ
ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะพี่มิง พี่มิงต้องเชื่อหนูนะ ไอ้อาร์มกับอีนางเอมมี่เนี่ยมันวางแผนค่ะแล้วก็เพื่อที่จะใส่ร้ายหนูค่ะพี่มิงพี่มิงต้องเชื่อหนูนะคะ
ปล่อย ที่จะไม่ยอมหลงพลอยจนทำให้ตัวเองต้องเกือบตายอีกต่อไป คุณตำรวจครับเอาตัวไปเลยครับ
ไม่นะพี่มิงอย่าเอาเรื่องหนูเลยหนูรักพี่หนูขอโทษ
พลอย ตลอดเวลาที่ผ่านมา พี่ทุ่มเทพลอยหมดทุกสิ่งทุกอย่าง แต่พลอยกลับคิดที่จะฆ่าพี่ และยังจะฮุบสมบัติของพี่เพื่อไปอยู่กับไอ้ชู้เนี่ยนะ พลอยจำพี่ให้ดีๆเลยนะ พี่ไม่มีวันอภัยให้พลอยเด็ดขาด และก็อย่าหวัง ว่าจะได้ออกจากคุกอีกด้วย
ไม่นะพี่มิงพี่มิงให้โอกาสหนูเถอะนะคะ นะคะ ตัวแกคนเดียวเลยเอียมี่
เพราะความชั่วแล้วก็ความโลภของคุณต่างหาก ถ้าไม่งั้น คุณก็คงไม่ต้องมีจุดจบแบบนี้หรอก
ไปคำควรต่อในคุกไป คุณด้วย ไปเลย ไปฉัน
เอาเฮ้ย ก่อนนะมึง